นะ ซอยซอย ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ซอย
นกแต่แต่บินความไฟมี
โอ้
นกแต่แต่บินความไฟมี คนไหนคิดว่าตัวเองหน้าตาดีๆและหีเขียวๆขอเสียงหน่อยเลย
สิบ่กินบักมี่ด้วยนั่นเลย
แม่นหมดเลยนะแม่นหมดเลย เงินให้สองอีนี่ เต้นเต้นยังไงให้ได้ติ๊บ เต้นยังไงให้ได้ติ๊บ เฮ้ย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  อาหูฮานีอาหูฮานีเดี๋ยวมาแล้วหันฟังลำสิงนะลาสิงมาสิงแบบไม่แบบไม่แบบไม่เด้อชายเด้อเด้อชายเด้อเด้อชายเด้อเด้อเด้อชาย ดูต้นทางดูต้นทาง ดูต้นทางนะ เดี๋ยวพี่เอเห็นหีหมอลำ
บังไว้บังไว้ บังไว้ดีๆเด้อ เอาบังเอากันบังเอากัน เอาทุกคนพนมมือ
ขอบคุณค่ะ เอาแดนเซอร์ รับอะไร เอาจังซี่ ใส่หางเคียงให้ทาบ้างหัน <laughs> ผมว่าเราเปลี่ยนกันแล้ววะ เอาเอาเอา อาดูแดนเซอร์นะคะทำท่านารีลุยไฟ เออ ดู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  นั่นไง
โอ้ เอากันเอาแม่เอาขึ้นเอาแม่หักแล้วเอากันขึ้นเอากันขึ้น โอ้ย
กูซอยอย่างบ่ได
เปสนามเปสนามแล้วโยนอ้าว พ่อมันกลับเราไปสองคน
แดนเซอร์ตีกันนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ถามพวกเธอหน่อย ตั้งแต่มึงเต้นมาตั้งแต่งานเริ่มจนตอนนี้มึงได้ทิปยัง ยัง เห็นจังไหนวะ อันพี่น้องคะไอ้ทิปหางเครื่องข่อยแน่เอาจังสิแม่สิบอกว่าพวกมึงเด้า เด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อละเด้อเด้อใช่เด้อ เออ เด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อละเด้อเด้อใช่เด้อ รับรางวัล
โอ้ โอ้ย สร้างหาร้อยเลนหาล้านให้ดีเนาะ
บอขนาดทิปยี่สิบบาทนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าง ยี่สิบบาทมันทำขนาดนี้ถ้าแบงค์ร้อยมันจะทำขนาดไหน
ทุ่มทุนสร้างขนาดนี้
อยากเห็นอยากเห็น
อยากเห็น
กันกัน มาเอาเงินกันลูก เห็นว่าขนาดยี่สิบบาทแล้วเนี่ยสุอยากเห็นแบงค์ร้อยบ่
เอาฮอตรอฮอต เอาฮอตไว้ฮอตไว้
ฮอดไว้ลูกแบงค์ไว้
หาเพื่อได้แบงค์ร้อยนะเพื่อนเอา เอาไปอีกเอา
รับรางวัล รับรางวัลค่าหีเขียว <laughs> เมาท่านนี่น้ำ
เดี๋ยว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 อาจารย์เดี๋ยว
เดี๋ยว เต้นตั้งนาน ยี่สิบบาท
ที่นี่เมียเขาไม่ให้เงินมา เออผู้หญิงเขาก็ ส่วนมากผู้หญิงทุกวันนี้เขาจะติปแต่ผู้ชายมึงไม่รู้เหรอ
แล้วแม่ได้เท่าไหร่
กูได้เต็มตะกร้าแล้ว แต่มึงไปเอาก่อนยี่สิบบาทกับผู้ชายคนนั้น ไปเอา ช่วงนี้แดนเซอร์ลำยองต้องหาเงินซื้อนมให้ผัวนะคะ อ๋อยังไม่มีผัวกูลืม โอเค ได้
ยี่สิบเต้นขนาดเนี้ยใครอยากดูลำยองหนึ่งร้อยบาทเต้นมั้งคะ
ลำยองหนึ่งร้อยบาท มีใครจะให้ไหมคะ ไม่มีไม่มี ไม่มี ไม่มีเขาไม่มีคนอยากดูกูเต้น ถอย ไม่มีเห็นไหมนะเงียบอยู่นั่น <laughs> มิวสิก เห็นไหม รอดแล้วกูรอดแล้ว รอดแล้ว วันนี้ต้องขอบคุณแม่แอลด้วยนะคะที่ให้ความเมตตาลูกสาวเราย้อนมาให้ทางมาวันนี้มาเต็มวงขอบคุณพี่แอด้วยพร้อมทีมงานทุกๆท่าน มือเบสปะคะมือมือพิน ผู้ไหน อ่า แบงค์ร้อยแบงค์ร้อย เฮ้ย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 
แบงลอยมาแล้วแบงลอยมาแล้ว
แบงค์ร้อยแบงค์ร้อย
เข้าที่เตรียมตัวระวังไป
มึงต้องเต้น
ทุ่มสุดตัว
เห็นไหมก็จะได้แต่ละบาท
เอาเอาให้ได้เอาให้ได้ นั่นแหละลีลาอยู่หันเขาเอาหนีจอย
ขอบคุณแม่แอลค่ะใช่ไหมคะ
แม่งหยังล่ะนั่น แม่งเข้าแม่งเข้าปาดหัว ได้แม่งเข้ามานี่ตีลังกาและสามตลบให้เบิ่งเลยนะ สู้
ไม่เต้นเหรอ ให้คนละยี่สิบบาท เอา
ดีก็ว่าได้ดีก็ว่าได้นะ เอาไปก่อน
รับรางวัล มึง มึงไปเอาเงินเหรียญน้ำผากัน อ้าวฮานีอ้าวฮานีแต่น้ำกะละมันเต็มที่นะเวทีจะสิ่งกับมวนกับมวนกับมวนโอ้และนอนั่นแฟนละมวนกันเด้อมวนกันเด้ออย่ากันเด้ออย่าทิ้งกันเด้อฮะกันเด้อฮะกันเด้อเด้อแฟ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 นเด้อ ขันนอนหลับคอได้เงินหมื่นยามนอนตื่นคอได้เงินล้านขันมีงานก็เริ่มใส่รับรองได้เราแฟนแฟนพี่น้องอีสานลำยองน้อยหาบสิ่งตาเด็ดจริงๆน้องแฟนเออ น้องแฟนเออ พวกแกรู้ไหม ทำไมพวกแกไม่ได้แบงค์พันอย่างฉัน อยากรู้ใช่ไหม เพราะว่าสูบางงาม สูว่าสวย สูหีว่าเกี้ยว เฮ้ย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  มาพี่น้องลำยองสิพาไปจุดบังไฟ จะพาไปเอาบุญบังไฟ เฮ้ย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 
เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงสารวัตรโยโยสารวัตรเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงสารวัตรเตี้ยลงแล้วสารวัตรเอ้ย
สารวัตรเตี้ยลง
สารวัตรลุกขึ้นโย
ลุกขึ้น
ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัตร
ลุกขึ้นสารวัตร
สารวัตรลุกขึ้นโยลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัตรลุกขึ้นแล้วสารวัตรเอ้ย
ลุกขึ้นแล้วไปยังไหนบาทเนี่ย
หน้าเดินหน้าละเดินหน้าสารวัตร
สารวัตรเดินหน้า
สารวัตรเดินหน้าเดินหน้าละเดินหน้าสารวัตรเดินหน้าแล้วสารวัตรเอ้ยเดินหน้าแล้วไปไหนจ้ะ สารวัตรถอยหลังถอยหลังถอยหลังสารวัตรเฮ้ยเฮ้ยสารวัตรถอยหลังถอยหลังถอยหลังสารวัตรถอยหลังแล้วสารวัตรเอ้ย
ถอยหลังแล้วไปใส่ต่อ พอแล้ววะ
พอแล้ว
มา
ถอยหลังไปจุดบั้งไฟแล้ววะเนี่ย
ฟาด บังไฟบังไฟ
ชูมือสูงสูง